ครอบครัวนั้นอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาไม่เห็นตรงนี้เอ้ยทุกคน ทุกคนดูนี่ คือตรงนี้งามมาก ดูค่ะ เหลืองตัดกับเขียว ทุกคนเบิ่งทางพ้นทางพุ่น เออ
พี่ขุนพี่ขุนมาแบบนี้ พี่ขุนคมมาที่ตา โอ้ทุกคน ดูจ้ะ งามมากแล้วทางนี้อีกอะ เฮ้ยไอเป็นคนแรกที่เข้าป่านี้หรือเปล่า เนี่ยจ้ะ นู่นอีก มันซ่อนอยู่ตรงนู้นเหลืองเห็นไหมคะ แล้วก็ทางนี้อีก คือไซส์เขากำลังดีเลยทุกคนไซส์ดีมาก ไซส์ดีมาก ทางนี้อีกจ้ะ โอ้ยทุกคน โอ้ยอยากกรี๊ด
ทุกคนสวัสดีจ้า มาจ้ะ มาช่วยไอ จัดการเห็ดหน่อยแล้ว ไอต้องย้ายมุมนะคะ เพราะว่า แดดมา เนี่ย กลุ่มนี้เป็นเห็ดที่ อยู่ในหลุมแล้วแบบ เป็นหลุมที่มีโนมด ไอก็เลยจะเอามาล้าง เสียดายได้ขุดขึ้นมาแล้วนะคะ ตั้งกล้องไกลหน่อยนะทุกคนนะ อยากให้ได้บรรยากาศ <laughs> โอ้โห วันนี้เก็บเห็ดสุดยอดเลยอ่ะ พี่ขุนแกก็เหนื่อยๆเนาะ แกแบบ ก็ตามสไตล์แก เวลาแบบไอเรียกแกเจอเห็ดแล้ว เจอเห็ดแล้ว แกก็ โอ๊ย เดี๋ยวตรงนี้ก่อน <laughs> ไอก็เลยแบบ คือในความรู้สึกอะเนาะไอว่า เฮ้ย วันนี้วันอาทิตย์แล้วฝนไม่ตก ยังไงต้องมีคนน่ะ เข้าป่าไอคิดนะ แต่พอ พอที่ไอไปเจอจุดแรกนะคะ อุ้ยทากก็มาด้วย พอไอไปเจอจุดแรก ไอก็ว่า เฮ้ย ไอเข้าป่าคนแรก เพราะว่า ไม่เจอรอยเลย ไม่เจอรอยคนเก็บเลยอะ ไม่มีรอยคุ้ยรอยอะไรเลย คือฝั่งที่ไอเดินเข้าไปคือ พอเราเดินขึ้นไปปุ๊บมันจะอยู่ฝั่งขวา จากที่ไอถ่ายคลิปให้ดูนะคะ จากทางเดินที่ไอเปิดคลิปอะ ไอก็จะเดินเดินขึ้นไปแล้วเข้าขวาอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ คือไม่มีรอยเลย พอเราเก็บไปสักพักประมาณ ราวๆสามสิบสี่สิบนาทีอะนะคะ สามสิบสี่สิบนาทีประมาณนั้นแหละ ครอบครัวนั้นเขาก็เริ่มมา ตอนแรกอะ เราสองคนก็ กำลังเก็บใช่ไหมทุกคน พี่ขุนก็ตัดขาก็จะเงียบๆกันไง เขาก็ไม่เห็นนะคะ ทีนี้พอ พอไอลุกขึ้น อุ้ยนี่อันนี้เสี้ยนดิน เสี้ยนดินทุกคน พอไอลุกขึ้นไอจะไปเดินดูสำรวจดูเขาก็เลยเห็นไอ แล้วไอใส่เสื้อสีขาวใช่ไหมเสื้อแจ็คเก็ตสีขาว มันก็เลยเห็นได้ชัด ตอนแรกพี่ขุนเขานั่งอยู่ใส่เสื้อสีเขียว เขาก็ไม่แบบไม่มีใครเห็นแกไง ทีนี้พอเขาเห็นไออะค่ะ เขาก็เลยถอย เขาก็เลยเดินถอยลงลงไป นี่ไอเขาเข้าใจว่าเขาเขาจะเดินไปที่ฝั่งซ้ายของป่า ซึ่งทางฝั่งนั้นน่ะก็คือเห็ดเยอะนะคะ แต่สรุปคือเขาเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของถนน <laughs> นั่นแหละ พอไอไม่เห็นเขาไอก็เลยลองเดินเข้าไปสำรวจ ก็ยิ่งเจอยิ่งเจอแบบ คือเหมือนในคลิปอะทุกคนอยากให้คลิปนี้คือพยายามถ่ายคลิปให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวไอจะบอกทุกคนนะ ก็คือพี่ขุนน่ะ เขาจะไปทำงาน ซึ่งเขาต้องเข้าไปนั่งในออฟฟิศสองอาทิตย์ติดกัน แล้วก็จะไม่มีใครอ่ะ พาไอไปป่าทุกคน เออ แล้วไอเริ่มจากวันจันทร์เนี่ยจะเป็นวันที่ไอพักร้อนวันแรก ซึ่ง ซึ่งไอก็จะไม่ได้ไปไหน ก็จะต้องรอให้แกทำงานให้เสร็จสองอาทิตย์นะคะ ซึ่งไอก็เต็มใจนะคะ ให้ให้แกทำงาน เพราะว่ามันก็จะได้รายได้ไง เนาะ คืองานตัวเนี้ยที่ที่จะเข้าไปทำเนี่ยคืองานเก่าที่พี่แกเคยทำมาเป็นยี่สิบปีนะคะ งานตัดต่อภาพนะคะ ทีนี้นายเก่าเขาโทรมาตาม เขาโทรมาตาม ตอนแรกแกก็บอกว่า เออ มาถามไอ้เนาะ ฉันยังไม่ได้ตอบเขาเลย ฉันจะถามเธอว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ก็บอก เอ้า จะรออะไร ก็ตอบโอเคไปเลย ทำ ทำ ทีนี้ด้วยความที่บริษัทเขาก็เป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ บริษัทที่จะเข้าไปทำงาน แล้วพี่ขุนเขาก็ เขาก็เปิดบริษัทเองแล้วไง ทีนี้ พี่ขุนเขาก็เลยแบบ จะต้องเรียกราคาเป็นรายชั่วโมงอะตามเรทราคาของค่าค่าแรงเขาที่เขาตั้งไว้ในในฐานของเขาอะนะคะ ทีนี้พอโทรคุยกันกับหัวหน้าก็เลยบอก หัวหน้าเก่าก็เลยบอกเออเข้ามาคุยกันในออฟฟิศ แกก็เลยขับรถเข้าไป ตั้งแต่วันศุกร์เข้าไปคุยกันนะคะ แล้วก็ตกลงราคาค่าจ้างนะคะ สี่สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ทำงานสองสัปดาห์ก็แปดสิบชั่วโมงนะคะ พี่ขุนก็เรียกไปเยอะเลย หัวหน้าก็บอกเออสูงสูงนะ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาละ <laughs> ไม่มีทางเลือกเพราะว่ามีคนลาป่วยแบบลายาวเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาติดโควิดนะ แต่คือน่าจะป่วยเป็นลักษณะ อืม ยังไงอะ คือต้องที่ต้องใช้การพักแบบหลายเดือนเลยอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของสเตรสอะไรหรือเปล่า อันนี้ไอเดานะ ไอเดา ถ้าไม่งั้นคงไม่ลายาวขนาดนั้นนะคะ โดยปกติคนที่นี่นะถ้าเขารู้สึกว่า เฮ้ยทำงานแล้วแบบ มีความกดดัน มีความเครียด มีความมีความเร่งรีบแล้วส่งผลต่อการนอนหลับพักผ่อน ความรู้สึกของเขา เขาขาดความสุข เขาไม่สบายใจอะไรเงี้ย เขาก็ไปพบแพทย์ ให้แพทย์เขียน ใบ confirm ออกมาว่าเขาจะต้องแบบลาป่วย อย่างเงี้ยค่ะ แต่ของคนไทยเราก็เป็นคนมีความอดทนเนาะคนไทย เหนื่อยยากลำบากทำงานแบบ เออ หนักหน่วงนะคะ ปวดหลังปวดเอว ปวดแขน ปวดขาอย่างเงี้ย ไม่เคยลางานเลย ฝรั่ง โอ้โห ฉันปวดหลังอะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่ไปทำงาน อืม ประมาณนั้นแหละ <laughs> พูดไปก็จะว่าเนาะ โอ้ยเห็ด เห็ดมีความชื้นมากทุกคน มีความชื้นมาก เดี๋ยวสิเปลี่ยนภาษาสิเว้าญ้อ ไอ้น่ะอยากเก็บหมากบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่น่ะ ทุกคนป่านั่นน่ะบลูเบอร์รี่งามงาม ไอ้ก็ซีมเบิ่ง ซีมเบิ่งหลายหลายจุดค่ะ เป็นจุดๆไป รสชาติเพิ่นก็บ่ฝาดบ่เปรี้ยวนะ เริ่มหวานแล้วค่ะ แต่ว่าสามารถรอได้ ไปเก็บอีกสองอาทิตย์ค่อยไปเก็บก็ได้ คือให้เขาแบบให้มีความสุกสุกเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ สุกมากกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม บางคนเขาเจ้าก็มักเก็บช่วงประมาณเดือนสิงหา เขาเจ้าว่ามันแซ่บ แต่ว่าช่วงนี้ก็พอดีค่ะ ไอไปเบิ่งข้อมูลเก่าๆที่ไอเคยเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่ง ไอก็เริ่มเก็บประมาณนี้แหละค่ะ เดือนกรกฎาต้นเดือนกลางเดือนเนี้ยค่ะ เก็บได้แล้ว อ๋อ แล้วแล้วแล้วที่ที่ไอแบบมีความรู้สึกว่าวันเนี้ยคนต้องเข้าป่า <laughs> หลังจากที่ไอนั่งกินแซนด์วิชแล้วแล้วไอก็ย่างขึ้นไป ไอบอกพี่คุณว่าสามสิบนาที ไอก็ย่างขึ้นไปทางเทิง ไอแล้วไปเห็นสองสองผัวเมียค่ะ เพิ่นก็เก็บอยู่ เพิ่นเก็บตรงทางเดินที่ไอเคยเก็บ มันจะมีทางเข้าไปบ้านหลังหนึ่ง ตรงนั้นมันจะเป็นเส้นทางนั้นมันก็จะเป็น เป็นเห็ดมันปูเนี่ยเต็มไปหมดเลย ที่ไอเคยไปเก็บ บัดนี้พอไอไปไอไปไปถึงตรงจุดนั้น ไอก็เห็นเพื่อนสองคนกำลังเก็บ ไอก็เลยบ่ย่างเข้าไป ไอก็เลยขึ้นไปทางป่า ขึ้นไป ทางป่ากับ เท่าที่ทุกคนเห็นน่ะ ก็คือเขาเจ้าก็เก็บหมดละ แล้วบัดนี้ไอก็เลยว่า โอ๊ย ย่างเลาะเข้าไปลึกจักหน่อยนึง เลาะลึกเข้าไปลึกจักหน่อยก็เออ ก็เริ่มแบบมีให้เก็บห่างๆเนาะ ก็เลยคิดว่าเออเมื่อดีกว่า ก็เลยเลาะลงไปทางถนน ก็ไปเห็นเพื่อนสองคนอีกค่ะ เพิ่นก็เก็บอยู่ข้างทาง แต่ก็ขยับไปอีกบัดนี้ ไอ้ก็เลยทักเพิ่นน่ะนะ เพิ่นมีหมาตัวนึงตัวน้อยๆ ไอ้ก็เลยทักเพิ่นว่า เอ้า สวัสดีแบบนี้นะ อันฉันเก็บเห็ดบ่ ฉันก็เก็บคือกัน ไอ้ก็เลย ไอ้ก็เลยเอาเห็ด เห็ดในถุงนะให้เพิ่นเบิ่ง เพราะว่าไอ้ถือถุงนี้ไป ไอ้ก็ได้เห็ดมาประมาณหอบนึงนะจ๊ะ อยู่ในถุงนี้ เพราะว่าไอ้บ่ได้ถือซุมนี้ขึ้นไป ไอ้ก็ ไอ้ก็เสื่องไว้หลังรถเนาะ อันเพิ่นเลยว่า เออ ก็พอได้อยู่เนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ ไอ้ว่า เออ มีคนเก็บแล้ว ฉันเห็นรอย ไอ้ว่าจั่งซี้ อยู่ อยู่ตรงปากทางนะ มีเห็นรอยหม่องนั่นน่ะ ไอ้ก็ซี้ไป เพิ่นก็ว่า เออ เมียสันนี่แหละเก็บ เพิ่นว่า เพิ่นก็บอกชื่อเมียเพิ่นนำเด้อ เว้าพอปานรู้จักกัน เพิ่นว่า อั่น รถ รถตา รถตา เป็นคนเก็บ เพิ่นว่า นั่นแหละ ไอ้ก็หัวเราะ <laughs> เออ คือไปแล้วก็อยากสำรวจเนาะทุกคนเนาะ มันไม่ คือไอ้รู้ว่าไอ้จะ จะบ่ได้ไปป่าอีกหลายมื้อเลย อีก ไอ้สิได้ไปแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าพี่ขุนหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ นั่นแหละ ก็ดีอยู่จ้ะ ให้เราไปเฮ็ดงาน เราสิได้ รื้อฟื้น อ่า ความสามารถที่เคยเฮ็ดมานะ เกี่ยวกับการตัดต่อภาพ อืม คือเขาไปทำงานอะ คือเขาไม่ต้องเรียนรู้อะไร เขาแค่ไปแบบ ไปอัปเดตเฉยๆ อัปเดตว่า อ๋อ อ่า งานลักษณะงานที่ ที่ได้เฮ็ดเนี่ยของบริษัทหยัง แล้วก็ลูกค้าต้องการ แบบใดแบบเนี้ยค่ะ ก็ต้องอัปเดต แต่ว่า process การเฮ็ดงานเนี่ย บ่ต้องมาสอนเขาไง เพราะว่าเขาเคยเฮ็ดงาน แล้วก็เป็นทีมเก่านำค่ะ ทีมเก่า หัวหน้ากับคนเก่า แต่ว่าเพื่อนร่วมงานนี่สิมีคนใหม่พร้อมผสมเข้ามา แล้วเพิ่นกลับไปเจอเพื่อน เพื่อนร่วมงานเก่านำที่เป็นช่างภาพ คนที่เป็นช่างภาพที่แบบว่าเคยไปถ่ายภาพให้พวกไอกับอันเดอร์สตอนแต่งงานอยู่ อยู่สวีเดน มีหมู่ในบริษัทผู้เดียวที่ได้ไปงานแต่งงานกับแม่นั่น คนที่เป็นช่างภาพนั่นแหละจ้ะ เพิ่นชื่อว่าแซมเนาะ บอกอุ้ยฉันเจอแซมด้วย ทักทักทายกันแป๊บนึงเพราะว่าต่างคนต่างไม่ว่างเดี๋ยวแต่ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยฉันจะจะไปกินข้าวกับแซมเพิ่นว่า <laughs> ไอ้ละเออดีดีดีไออยากให้เขาแบบ ได้เข้าอยู่ในความรู้สึกเก่าๆที่แบบเคยทำงานแล้วมีความสุขกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเพื่อนเก่าที่เป็นเพื่อนสนิทอีหลีนั่นกะลาออกคือกันค่ะ แล้วก็ไปอ่าเรียนสายช่าง ซุมนี้เนี่ยบ่มีความคำว่าเฒ่า ไม่มีคำว่าแก่เกินเรียนเด้จ้ะ เพิ่นไปเรียนสายช่าง ทุกมื้อนี้หมู่สนิทเพิ่นก็เฮ็ดงานเป็นเป็นช่างเด้จ้ะ อยู่อ่าบริษัทบริษัทหนึ่งที่ดูแลพวกอพาร์ตเมนต์แบบนี้ค่ะ อืมหั่นละพี่ขุนกะลาออกก็ไปเรียนสายไอทีเนาะ พี่ขุนก็ไปเรียนไอที อันที่พี่ขุนเรียนน่ะยากค่ะทุกคน <laughs> ยากสำหรับไอเนาะ เขียนโปรแกรมแล้วก็พัฒนาโปรแกรม พัฒนาเว็บไซต์แบบนี้นะ ไอเฮ็ดบ่เป็นดอก ไอได้แต่เป็นคนเป็นคนใช้เฉยๆ <laughs> ป๊าดพี่น้อง ตอนนี้หกโมงหกโมงยี่สิบ ไอว่าสิแม่นสี่ทุ่มห้าทุ่มพู้นบ่สิแล้วมื้อนี้ เพราะว่าอันนี้ยังบ่ได้ตัดเนาะ แต่ตัวนี้พี่ขุนตัดแล้วแต่ว่ามันมีพวกเศษใบไม้หลายอยู่จ้ะ เศษกิ่งสน ป๊าดดอกนี่แหม ขาอวบๆพี่น้องเอ้ย ไอ้ก็สิ นั่งเว้ากับพี่น้องได้โหนดโดนอยู่บ่มื้อนี้ ไออยากกันเอาเห็ดมาให้สะออนนำซื่อๆดอกจ้ะ เบิ่งขาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไอสิไปให้เบิ่งใกล้ๆ เห็ดมื้อนี้น่ะงามงามซุคน หั้นเด ขาเห็ดแต่อันนี้น่ะ สุดยอด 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 นั่งแบบนี้กับใครแน่มัน มันบ่ปวดหลังปานใด พี่น้องเอ้ย อั่น ไปหาเห็ดน่ะมันบ่ได้สบายเดะ พื้นที่มันมันบ่แม่น มันบ่แม่นพื้นที่ราบ อันป่าก็เป็นป่าสน เป็นหลุมๆ เป็น เป็นคูขะ เป็นแบบ โอ้ย เบิ่งเอาโลดจ้ะในคลิป อืม ไอ้กะ ไอ้ก็ฮู้อยู่เดะว่า การที่ทำคลิปเนี่ยมันมันบ่มันบ่สมบูรณ์แบบ มันมันบ่ได้ดีเท่าที่ควรแต่ว่าเราก็ทำสุดความสามารถของเราหั้นนะ บางเทื่อก็อยากให้คนดูอะ คนชมอะ เขาเข้าใจในสภาพเนาะ ไอ้นั่นแบกเป้ แบกขากล้อง โทรศัพท์สองเครื่อง พี่ขุนก็แบกเป้ ถือตะกร้า แล้วก็ตัดเห็ด อ้ายก็เป็นคนเก็บถ่ายคลิปพร้อมทุกคน มัน โอ้โฮ แล้วเปียกชื้นค่ะ เปียกชื้น อ้ายก็นั่งคุกเข่าลงไปเลย ส่ำพ้อแม่นว่าเห็บกัด เห็บ เห็บมันเกาะอ้าย เห็บโตบักเอฟ ทุกคน ไต่ขาอ้าย กำลังขึ้นรถ สิขับรถไป กินแซนด์วิชเนาะ ขึ้นมา เอ้า เห็บโตแดงๆเลยค่ะ แบบ แบบโตใหญ่มากอะ เออ อ้ายก็แล่นลงรถเลย บอกพี่ขุนจอดๆๆแล่นลงรถ แล้วก็ให้เลาลงไปสำรวจหมดทางหลังทางหน้า เพราะว่าย้านมันเกาะอะนะ เพราะว่าอ้ายมุด อ้ายแบบว่า โอ้ ทุกคน อีหลี เพราะว่ามื้อนี้มันบ่ได้ตั้งขากล้องถ่ายปานใดแม่นบ่ล่ะ ก็สิบ่เห็นว่าการเก็บเห็ดน่ะมันลำบากขนาดไหน ยามที่เราเห็นเห็ดอยู่ใต้ต้นไม้แล้วต้องมุดเข้าไป เออ ห่าลางเทื่อเราไปเห็น เอ่อ ที่มันอยู่ใต้ต้นสนเนาะ ต้นสนที่มันแบบเป็นต้นเตี้ยๆ แล้วก็ใบมันเยอะๆน่ะ ห่าลางเทื่อมุดเข้าไปน่ะย้าน ย้านเห็บมันเกาะหัว อ้ายถึงได้อั่นมัดผมขึ้นไปนะ เพราะบ่อยากให้ผมมันกะสลายนะทุกคน เออ หั้นล่ะ หั้นล่ะเบ้อซุคน คลิปอ้ายบ่รู้ว่ายาวหรือยังนี่ อ้ายก็อยากมาเว้าให้ฟัง <laughs> ความรู้สึกของมื้อนี้เนาะ เออ หั้นล่ะ ป่านั่นก็คือสิบ่ได้ไปดอกจ้ะ คือสิแม่น โอ้ พู้นล่ะทุกคน อีก อีกสองอาทิตย์ อีกสองอาทิตย์อ้ายจั่งสิได้ไปป่านะ หรือว่าอีกอาทิตย์หนึ่ง ถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งก็ต้องรอเสาร์อาทิตย์หน้าจ้ะ รอพี่ขุนหยุดเสาร์อาทิตย์หน้า อืม หั้นล่ะเบ้อ ก็สิได้ลาไปก่อนแล้วจ้ะ สิได้นั่งอั่นทำความสะอาดเห็ดผู้เดียวก้องเกาะก้องเกาะอยู่นี่ พากันอั่นมาฮอดเรือนตอนบ่ายสามครึ่ง บ่ายสามยี่สิบ พากันขนเห็ดขึ้นมาแล้วก็ บัดนี้ก็คุยกันว่าเราสิกินข้าว เราสิกินข้าวเที่ยงอยู่บ่ หรือว่าเราสิกินแลงเลย อ้ายเพิ่นก็เลยบอกว่า เรากินห้าโมงแลงบ่เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นเพิ่งจะกินแซนด์วิชจากป่ามา แล้วบัดนี้อ้ายละว่า โอ๊ย อั่น กว่าอ้ายจะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วมันก็ใกล้จะสี่โมงเนาะ ไอก็เลยว่าโอ๊ยวันนี้มันก็จะสี่โมงแล้วเฮา เฮากินเลยบ่ บัดยามมื้อแลงถ้าหิวกะ หาเฮ็ดอิหยังกินง่ายๆ สมูทตี้หรือว่าผลไม้หรือว่านมแบบนี้นะทุกคน ยามมื้อแลงเฮาก็บ่ต้องกินเพราะว่าไอ้กะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามบักใหญ่ค่ะ คนละชาม คือสิแม่นอิ่มไปฮอดมื้ออื่น เนื้อเนาะทุกคนเนื้อ <laughs> แต่มื้อนี้น่ะแซ่บกว่าเมื่อวานเพราะว่าเนื้อมันเปื่อยดีนุ่มๆ ใจจริงแล้วไอเป็นคนมักกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเดะไอว่ามันแซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูแต่ว่า ห่าลางเทื่อเวลากินแล้วมันรู้สึกอึดอัดน่ะเนาะ ความรู้สึกมันอึดอัดในร่างกายนะไม่รู้มันเป็นอะไร ก็เลยไม่ค่อยอยากจะกินเนื้อ บ่ค่อยอยากจะกินค่ะแต่ถามว่ากินแล้วแซ่บบ่แซ่บแต่กินแล้วความรู้สึกอึดอัดกะก็เลยนานๆอาจจะซื้อเนื้อที ส่วนใหญ่ได้จะกินแต่หมูก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่แบบนี้นะ อืม แต่ว่าไอ้ซื้อเนื้อมา เอ่อ สองกิโลนิดๆนะคะเนื้อวัวนะไอ้ก็เลย แบ่งมาทำก๋วยเตี๋ยวนะประมาณไอ้คิดว่าประมาณแปดร้อยกรัม อืม เอาไปตุ๋นนะคะตุ๋น ตุ๋นทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เนื้อเปื่อยเนาะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งมาสไลด์บางๆแล้ววันนี้ไอ้ก็แบ่งประมาณครึ่งกิโล เอาไปเฮ็ดอัน เนื้อแดดเดียว ไอ้เราเอาเครื่อง เครื่องตากแห้งของไอ้เครื่องอันอบแห้งนะออกมา นั่นแหละทุกคนเฮ็ดเนื้อแดดเดียวแล้วล่ะ เอ่อ กะว่าสิเก็บไว้ ไปกินช่วงแบบเดินทางถ้าเกิดว่าได้ไปต่างจังหวัด อืม ไอ้ก็เลยมันแห้งแล้วแหละไอ้ก็ฟรีซฟรีซไว้จ้ะเอาเข้าช่องแข็งไว้ บ่ได้เอาแห้งแห้งแดแบบ อบประมาณ ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงจะเอาพอแบบหมาดๆ เนื้อแห้ง เนื้อแดดเดียวเนาะ เนื้ออบเดียว หันเด้ว่าสิไปคือบ่ไปล่ะบัดนี้เว้าไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ๋ย <laughs> มาเด้อไผสิมาเฮ็ดซอยนะ ไผสิมาเฮ็ดความสะอาดซอยก็มาเด้อไอเอารูปไปลงให้เบิ่งแล้วเนาะ เอารูปลงก่อนล่ะใน YouTube นะ อืม โอเคทุกคนขออนุญาตลาไปก่อนจ้าไอ้กะสิฟ้าว นั่งเฮ็ด นี่ล่ะ อุ้ย โอ้ย หักหักหัก มันกรอบจริงๆ กรอบมาก บางดอกน้อยๆ มันติดขึ้นมานำ โอเคทุกคน ไอไปละ ไอไปละจ้ะ ไปละจ้า ไปละจ้า ขอบคุณหลายๆ ทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right. And I'm a child of details. And when I pin it, it's heads, not tails. Don't you think I licked my wounds? Played this game and played the fools. Don't you think that I c'est la vie? Easy come and